รีวิวคลิปนี้นะครับ คลิปสุดป่วน โอ้โหปวดขาย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีคลิปไหนป่วนอีกนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะลงคลิปรัวๆแล้ว
สิว
ใครเพิ่งมาดูคลิปนี้นะครั้งแรกก็ขอร้องเถอะติดตามอ่ะ โอ้ทุกคนจะเป็นเพลงของคุณ JK Boy นะฮะ โอ้เพลงนี้รู้สึกว่าเหมือนว่ามันดังแล้วอะ
แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ใจของผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ารู้ไหม
นี่ฮะเดี๋ยวผมจะเปิด
แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ใจของผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ารู้ไหม
คนเดียว
ไม่รู้คุณน่ารักแบบนี้ไปทำไมใจคุณก็รู้ดีว่าผมเป็นไงแต่คุณก็ไม่
ฟังแล้วกัน
น่ารักสักที ใจผมมันก็ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้
จะบอกว่าชอบนะแต่เธอก็ยังไม่รู้
นี่ถึงขั้นจะเต้นเลย
แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ใจของผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ารู้ไหม
คนเดียว
แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ใจของผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ารู้ไหม
คนเดียวคนเดียว
JK Boy รักใครนะรักจริง อยากบอกกับน้องคนนี้ว่าพี่แอบชอบน้องจริงๆนะ ไม่อยากให้หนูไปมองหัวใจใครให้มองมาที่พี่คนเดียวจะได้ไหม อย่าไปมองใครเลยมามองที่พี่คนเดียวก็พอไม่อยากจะขออะไรมากเลยขอร้องครั้งเดียวได้ไหม
เดี๋ยวดูชีวิตผมบัดซบว่าผมดูคลิปอะไรบ้าง
มองมาที่พี่คนนี้อาจเป็นแฟนที่แสนดี ในใจหนูรู้นี่ว่าพี่น่ะคิดอย่างไรแค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ใจของผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ารู้ไหม
เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะดูเด็กละอ่อน Channel นะฮะ ผมมี FC เลย
แค่รอยยิ้มคุณ
ไหนๆเรากดเข้าไปในนี้ดิ
คนเดียว
โอ้โห บ๊ายบาย แป๊บนึงนะ โอเคโฆษณามาทำงาน โอ้โหโรงเรียนสุดป่วนนะตัวยุคไม่ตาม
ฮะ โถแกล้งเพื่อนอีกแล้วนะเราเนี่ยฮะ
มันประตูอัตโนมัติไหม
ทำไมถึงมาอัตโนมัตินะ
ก็มันไม่อัตโนมือ
เฮ้ย8 โมงแล้วเพลงชาติกำลังจะขึ้น
เฮ้ยไปหมดแล้วเราไม่ก็ไปเขาเรียนสิวีวีน เฮ้ยเดี๋ยว เพลงโหวตจำมาเนี่ยพ่อโคตรแม่ มึงฟังเอาฟังเอาแล้วกัน
웃고 싶다.
สุดท้ายกูร้องเสียงเข้มเกินไป
내가 무릎 꿇고 모두 엎드리리
อ๋อ ถ้าเพลงติดลิขสิทธิ์จะไม่แปลกนะเว้ย
미
ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกมันร้องเองหรือเปล่าวะ
사랑
หรือมันเอาเพลงมาจากไหนนี่
여기
มันต้องติดลิขสิทธิ์แน่
들이 너를 살고
หนูนี่ อ่านสิ
있지만 더 이상 사랑이란
เราต้องไปเอาแท่งไฟแล้วแหละ
กูมึงกล้ามันดิวะ
너 는
บ๊ายบายกูโดนฟังไม่ไหวแล้วกูขอฆ่าตัวตายกระโดดรางวัลหนึ่งแหละ ชิบตา
คือเราจะไม่มีใครไปขัด feel ผอเขาเลยเหรอ
ถ้าจะขัดไม่ได้อะเปิดเทปด้วยดูทรงแล้วอะ
เออเสียงครูพอใช้ได้ไหม
เดี๋ยวเราขอข้ามก่อนไปก่อนแล้วกัน
อ่า
ชอชิงเริ่มค่ะ
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้
เฮ้ย
มันจะมีอะไรเปลี่ยนไป ฉันไม่กล้าจะสัญญา
โอ้ แม่งพอใช่ไหม